สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่านคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้นี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะทุกคน แต่ละหน่อยแต่ละรอบนะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ ให้พิจารณามัดรวมหรือเลขเด่นประจำวัน เดี๋ยวที่ท้ายคลิปใจจะบอกการวิเคราะห์แนวทางนะคะ ทุกคนว่า วิเคราะห์แนวทางยังไงนะคะ ทุกท่านคะก่อนอื่นนะคะ ใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่ ยี่สิบสาม ก่อน ว่าเข้าหรือหลุดเนาะค่ะ สำหรับวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ใจให้เด่น ห้า และ สี่ ค่ะทุกคนมา เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด นะคะ ทุกคนคะเด่นมา ห้า เข้าคู่ตัวเจาะ แปด ห้า ห้า แปด นะคะทุกคน หน่วยกาชาดให้ศูนย์และเก้ามาทั้ง สาม เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า เด่นมา เด่นมาทั้งเก้าและศูนย์นะคะ เข้าคู่ เก้า สาม สาม เก้า เนาะค่ะทุกคน มัดรวมหลุดนะคะทุกคนขาหน่อยสองหน่อยนะคะ หน่วยพิเศษให้สองและหนึ่งมา สาม สอง ห้า สอง สาม สอง แปด สอง ห้า มาคู่ตัวเจาะ แปด สอง สอง แปด นะคะทุกคนสองหน่วยสุดท้ายหลุดหมด นะคะพี่น้อง สองมาสองเด้งเนาะค่ะหน่วยพิเศษหน่วยปกติให้แปดและเจ็ดมาหก สี่หนึ่งเก้าเก้ามัดรวมมาสี่นะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันเก้ามาสองเด้ง วี ไอ พี ให้เก้าและแปดหลุดนะคะมาสาม สาม สี่ เจ็ด เจ็ดมา คู่ด้านบนมาเจ็ด เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะมัดรวมมาเลขสี่ นะคะไปต่อลุ้นต่อค่ะวันที่ ยี่สิบสี่ ใจก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเช่นเคยนะคะ ถ้าชอบก็ขอให้ตามถ้าไม่ชอบท่านผ่านได้เลยนะคะทุกคน แนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการวิเคราะห์แนวทางนะคะทุกท่านแล้วแต่ความชอบนะคะทุกคน วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะใจก็ผลการออกรางวัลวันที่ ยี่สิบสาม สี่ตัวบนมาหน่วยปกติ เจ็ด หก สี่ หนึ่ง หน่วยพิเศษ เก้า สาม สอง แปด หน่วย วี ไอ พี หก สาม สาม สี่ เจ็ดบวกหกบวกสี่บวกหนึ่งบวกเก้าบวกสามบวกสองบวกแปดบวกหกบวกสามบวกสามบวกสี่ได้ห้าสิบหก ห้าสิบหกลบหนึ่งเหลือห้าสิบห้าบวกหนึ่งได้ห้าสิบเจ็ดนะคะทุกคนใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมใครอยากได้สามตัวห้าห้าหนึ่งถึงห้าห้าเก้า ห้าหกหนึ่งถึงห้าหกเก้า ห้าเจ็ดหนึ่งถึง ห้าเจ็ดเก้านะคะทุกท่าน เมื่อวานนี้ใจดูก่อนนะคะทุกคนสามตัวเข้าไหมเมื่อวานนี้สามตัวหลุดหมดนะคะทุกคนค่ะ มาต่อค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ผล ห้าสิบหกคือผลรวมของผลบวกนะคะทุกคนผลรวมไม่ใช่มัดรวมนะคะทุกคน ห้าสิบหกลบหนึ่งเหลือห้าสิบห้าบวกหนึ่งได้ห้าสิบเจ็ด ผลลบและผลบวกนี้ใจจะเอามาหา ความน่าจะเป็นสองตัวบนล่างนะคะทุกท่านแต่ว่าท่านทุกท่านอย่าเอาทุกคู่นะคะให้ดูตัวเด่นก่อนค่อยพิจารณาว่าชอบหรือไม่เนาะค่ะมาดูค่ะห้าหกเจ็ด ห้าถึง ห้าหนึ่งถึงห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า หก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกหนึ่งถึงหกเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก เจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะทุกท่าน ห้าหนึ่งถึงห้าเก้านะคะใจมาขาหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปดนะคะห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ดแล้วแต่ความชอบนะคะแต่ว่าห้าห้าก็เป็นเลขเบิ้ลประจำวันเนาะค่ะทุกคน ตรงกับเลขเบิ้ลนะคะหกนะคะหกหนึ่ง หกสาม หกหก หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะทุกคนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกคู่เด้อพี่น้องเด้อมาคู่ใดให้ไปกลับน้ำนะคะบางคู่ใจก็ไม่ได้วงยันไล่ตาเนาะจ้ะ มาดูค่ะทุกคนนอยเฉพาะกิจนะคะเด่นอยู่ที่ห้าและสี่ค่อยมาดูตัวเจาะกันนะคะกาชาดเก้าและแปด พิเศษสองและหนึ่ง ปกติศูนย์และเก้า วี ไอ พี เก้าและแปดค่ะทุกคน นอยกาชาดและนอย วี ไอ พี มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะถ้าไม่ชอบเบิ้ลในตัวก็เบิ้ลในตัวก็คือเก้าเก้ากับแปดแปดเนาะพี่น้องหรือ ดูเลขเบิ้ลด้านบนหรือรอดูเลขเบิ้ลประจำวัน นะคะเผื่อชอบตามเผื่อไม่ชอบผ่านนะคะพี่น้อง นอยเฉพาะกิจมาดูตัวเจาะค่ะห้าและสี่ ห้าสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ ห้าห้า หกห้า เจ็ดห้า หน่วยกาชาดเก้าและแปด ห้าแปด หกแปด เจ็ดแปด ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้านะคะหน่วยพิเศษสองและหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าสอง หกสอง เจ็ดสองหน่วยปกติศูนย์และเก้านะคะเก้ามีวันนี้มีคู่ด้านบนมีแค่สามคู่มี ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้านะคะส่วนศูนย์ประจำวันก็แล้วแต่ความชอบบางวันก็เข้าบางวันก็หลุดนะคะศูนย์ประจำวันพฤหัสมีอะไรบ้างมาฟังกันค่ะใจจะบอกสองรอบนะคะทุกท่านมี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ อีกครั้งนะคะ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เลขศูนย์นี้ ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนก็แล้วแต่ความชอบเนาะค่ะ มาดูค่ะนอย วี ไอ พี เก้าและแปดคู่ตัวเจาะเหมือนกับกาชาดนะคะ ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า นะคะทุกคนวันนี้ก็ ต้องขอโทษขออภัยเสียงเบานะคะทุกคนวันนี้ สุขภาพร่างกายไม่ค่อย เอ่อ <laughs> เต็มที่นะคะทุกท่านปวดเจ็บมองหันมองนี่แล้วค่ะพี่น้องแก่แล้วนะคะทุกคน <laughs> มาดูนะคะทุกคนมาดูมัดรวมนะคะมัดรวมทุกรอบทุกนอยประจำวันที่ยี่สิบสี่อยู่ที่สองและหนึ่งนะคะ มาดูคู่มัดรวมค่ะคู่มัดรวมวันนี้ถ้าไม่ชอบจะ แต่ละรอบคู่มัดรวมจะมีวันละหกคู่ต่อวันนะคะมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะสองกับหนึ่งมีห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าสองหกสองเจ็ดสองนะคะทุกคน สามารถใช้ได้ทุกรอบเลยนะคะถ้าชอบบางวันก็เข้าบางวันก็หลุดพี่น้องบางมือก็เข้าบางมือก็เข้าเบิร์ดบางมือก็หลุดนะคะทุกคน ค่ะทีนี้นะคะถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ด้านบนให้ เอฟ ซี จับเด่นแยกใส่มัดรวมได้เลยตัวอย่างเช่นหน่วยเฉพาะกิจห้าและสี่มัดรวมสองและหนึ่งเป็นห้าสี่สี่ห้า ห้าสองสองห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า สี่ห้าห้าสี่ สี่สองสองสี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่อย่างนี้เป็นต้น นะคะทุกท่านก็แล้วแต่ความชอบนะคะใจทำแบบนี้ให้ดูหนึ่งนอยนอยต่อไป เอฟ ซี ทุกท่านทำเองนะคะถ้าชอบเนาะค่ะ ทีนี้มาดูเลขเด่นประจำวันค่ะทุกคนเลขเด่นประจำวัน เดี๋ยวใจขออนุญาตเขียนวันที่สักครู่นะคะทุกคนวันนี้วันที่ยี่สิบสี่เนาะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันวันนี้นะคะทุกคนอยู่ที่เลขห้าและเลขศูนย์วันพฤหัสนะคะ เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า ห้ากับศูนย์นี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนเรามาสังเกตฮานอยไปพร้อมๆกันนะคะทุกท่านขาสังเกตตั้งแต่นอยแรกไปเลย สูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งลูดแต่ละนอยแต่ละรอบนะคะทุกท่าน ถ้าชอบคู่ตัวเจาะก็คอยดูนะคะทุกคน ถ้าสมมุติว่าสามนอยนี้นะคะทุกคนตัวเด่นไม่มีนอยไหนเข้าเลยนะคะให้ทุกท่านสังเกตดูว่ามัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันไหลตัวไหนไหลให้ท่านตามตัวนั้น นะคะ แต่ถามว่าไม่ไหลเลยนะคะทั้งเด่นแยกทั้งมัดรวมทั้งเลขเด่นประจำวัน ให้ทุกท่านหยุดนะคะวันต่อมาค่อยมาตามใหม่ถามว่านอยปกติกับนอย วี ไอ พี มีสิทธิ์เข้าไหม ถ้าสามนอยนี้หลุดหมด สิทธิ์เข้านั้นจะน้อยมากนะคะ ทุกคนขนาดเมื่อวานนี้สามนอยนี้เข้าหมดนะคะ ทุกคนสองนอยสุดท้ายหลุดหมดก็มีนะคะ ทุกคนก็แล้วแต่มือเนาะพี่น้องแล้วแต่ดวงนำนะคะ ทุกคน แล้วแต่ดวง เอฟ ซี นำแล้วแต่ดวงแอดมินด้วยนะคะ ทุกคนค่ะค่ะสำหรับแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคโชคมันมันๆกันสุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า